ซัมซุงจับมือสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย เพื่อยกระดับการบริการ พร้อมมอบสิทธิพิเศษให้กับคนตาบอดทั่วประเทศ ในการซื้อสินค้าทั้งกลุ่มสมาร์ทโฟนและเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ผ่าน Samsung.com หรือ Call Center 1282 พบกับสินค้าราคาพิเศษ กลุ่มสมาร์ทโฟนลดสูงสุดถึง 20% และเครื่องใช้ไฟฟ้าลดสูงสุดถึง 47% นอกจากนี้ ซัมซุงยังมีบริการ onsite service บริการจัดส่งสินค้าถึงบ้าน พร้อมช่วยติดตั้ง และให้คำแนะนำในการใช้สินค้า พิเศษเฉพาะสำหรับผู้พิการทางสายตาโดยเฉพาะ โดยสมาร์ทโฟนที่เข้าร่วมโปรโมชั่น ได้แก่ Samsung Galaxy Note 20, Galaxy S20 FE รุ่น 5G, Galaxy A42 5G, Galaxy M51 และหูฟังไร้สาย Samsung Galaxy Buds Pro เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เข้าร่วมโปรโมชั่นได้แก่ เครื่องซักผ้า แอร์คอนดิชั่นเนอร์ เครื่องฟอกอากาศ ตู้เย็น เตาอบไมโครเวฟ เครื่องดูดฝุ่น และพิเศษสุด Samsung QLED TV ที่รองรับ Accessibility Mode ที่ช่วยให้ผู้ที่มองเห็นเลือนราง หรือตาบอดสี สามารถรับชมภาพที่ปรากฏบนจอทีวีได้ชัดเจนขึ้น พร้อมระบบ Voice Recognition ที่ให้คุณเลือกรับชมรายการต่างๆ ผ่านระบบสั่งการด้วยเสียง และระบบ Voice Guide ที่จะให้ข้อมูลต่างๆ ของสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอ เพื่อสร้างประสบการณ์ความบันเทิงให้ผู้พิการทางสายตา ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อเพื่อขอรายละเอียดสินค้า พร้อมโค้ดส่วนลด และทำการสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Call Center 1282 หรือศึกษาข้อมูลสินค้าต่างๆ ที่เข้าร่วมโปรโมชั่น ได้ที่ www.shop.samsung.com/th/offer/blindcampaign ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 โดยราคาสินค้าจะลดจากราคาเดิมขั้นต่ำ 20% ผู้พิการทางสายตา 1 คนสามารถสั่งซื้อสินค้า กลุ่มสมาร์ทโฟน 1 ชิ้น และเครื่องใช้ไฟฟ้า 2 ชิ้น สงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ถือบัตรประจำตัวคนพิการประเภทที่ 1 ผู้พิการทางการมองเห็นเท่านั้น